การท่องเที่ยวในประเทศจีนฟื้นตัวกลับมาอยู่ในระดับเดียวกันกับช่วงก่อนเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า กระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวจีนระบุว่ามีการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศ หนึ่งพันสองร้อย ล้านครั้ง ระหว่างเดือนมกราคมถึงมีนาคมปีนี้ เพิ่มขึ้น สี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน นักท่องเที่ยวนิยมไปเที่ยวที่มณฑลยูนนาน ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน เพื่อสัมผัสกับประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์ นักท่องเที่ยวจากฉงชิ่งบอกว่าได้ร่วมกิจกรรมกับคนท้องถิ่นอย่างมีความสุข ที่เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน มีทะเลทรายโกบีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง โดยนักท่องเที่ยวสามารถมาขี่อูฐ เล่นแซนด์บอร์ด และกิจกรรมเกี่ยวกับทะเลทรายอื่นๆ นักท่องเที่ยวจากอู่ฮั่นในมณฑลหูเป่ยบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่มาซินเจียง
是第一次到新疆来，新疆里呢，我看到了沙漠，哎，
ที่นี่มีทิวทัศน์อันน่าทึ่ง
然后刚才呢和。
เมืองไหโคบนเกาะไหหลำทางตอนใต้ของจีน ที่ขึ้นชื่อเรื่องชายหาดที่สวยงามระดับประเทศ ชาวไหโคบอกว่ามีการจัดกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยดนตรีและอาหาร จีนกำหนดให้วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันท่องเที่ยวจีน ปีนี้กระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวจีน จัดกิจกรรมภายใต้แนวคิด Beautiful China Happy Journey เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศ